Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
แล้วก็มีทานอาหารที่อื่นอีกหรือเปล่านะครับผมบ๊ายบายครับทางที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel ครับหลังจากที่เราเข้าป่าหาเห็ดลงทะเลไปหลายรอบแล้ววันนี้เรามาหาของทานกันครับผมวันนี้ผมจะพามาทานข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวหมกไก่นะครับอยู่ที่สัตหีบไกลๆกับเขาชีจันทร์นะครับชื่อร้านอารีนะครับ ร้านนี้ดีและสะอาดมากๆเลยครับ มีหยุดวันไหนบ้างครับเนี่ย
หยุดทุกวันศุกร์ครับ
หยุดทุกวันศุกร์บางเปิดกี่โมงครับ
7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงครับ
อ๋อ7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมง อย่าลืมครับเพื่อนๆบางเปิด7 โมงเช้าปิดบ่าย
ขอบคุณครับผม
2นะครับหยุดทุกวันศุกร์นะครับ
ถ่ายหม้อได้ดูหม้อได้
ผมการันตีแล้วก็ยืนยันได้ว่าร้านนี้อร่อยสะอาดนะครับ confirm สาขานี้ มีสาขาไหมครับ
สาขาเดียวครับผม
มีสาขาเดียวเจ้าเดียวด้วย
ครับผมเส้นนี้เจ้าเดียว
ใช่อร่อยอร่อยมากครับ
อร่อยอร่อยที่สุดในซอยครับ
อร่อยจริง มั่นใจครับ confirm การันตี
มั่นใจครับมีอยู่ร้านเดียวครับ
โอ้ยจริงๆผมอยู่โซนแหลมฉบังผมยังขับมากินที่นี่เลย
มีอยู่ร้านเดียวในซอย
ถ้าสถานการณ์ปกติมาเวลานี้แทบจะหมดแล้วนะครับ
แน่นอนครับผม
<laughs> แต่ช่วงนี้เราก็ต้องระวังตัวกันเนาะ
ใช่ครับผม
มีข้าวหมก ใช่ อันนี้ข้าวมัน มากินบ่อยครับมากินบ่อย เส้นทางไปร้านนะครับมาจากถนนสุขุมวิทนะครับมุ่งหน้าสัตหีบถึงก่อนถึงบางเสร่นะครับจะมีทางที่เป็นให้เลี้ยวซ้ายไปวัดหนองจับเต่าแล้วก็ ร้านอาหาร มุมอร่อยนะครับก็คือมุ่งหน้ามุ่งตรงเข้าเขาชีจันทร์นะครับผมก่อนถึงเขาชีจันทร์ก็จะเจอร้านข้าวมันไก่อารีร้านนี้นะครับ
ขอบคุณครับบาง
ครับผม
เราได้แล้ว3 ชุด ถือหน่อย ป่ะ เอา เห็นไหม พี่กันนี้เพจที่รู้คุย นี่ครับ
อันนี้กระเป๋าหนัง ระวาหนังเลยใส่กระเป๋าหนังอยู่ เปิดว่า
พรเพชรบ่ อย่าว่าพรเพชร ขออนุญาตย้ำเส้นทางมาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จากถนนสุขุมวิทมุ่งตรงเข้าสู่สัตหีบนะครับ ถึงบางเสร่ให้เลี้ยวซ้ายมาทางป้ายเขาชีจันทร์หรือร้านอาหารมุมอร่อยเขาชีจันทร์นะครับผม วิ่งตรงเข้ามาเลยวัดหนองจับเต่ามานะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ร้านนี้เขาเด็ดจริง ตามภาษา Channel Confirm สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.